หลักการที่เฉพาะเจาะจงนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือใช้เทคนิคโควตา quota sampling นะคะ ใช้เป็นโควตาอย่างเช่น ถ้าผู้ประกอบการที่โรงงานลูกบิดเนี้ยอาจจะมี S M L นะคะ โรงงานที่เล็กกลางใหญ่ สมมติโรงงานเล็กมีทั้งหมดเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้มี สามสิบ อันนี้มี สิบ เราก็อาจจะดูซิว่า ผู้ประกอบการที่อยากจะซื้อสินค้าเราเนี่ยเป็น S หรือ M L เราจะเจาะกลุ่มไหน เราก็มีการกำหนดโควต้าในการที่จะไปสอบถามเขา นะคะ อันนี้เรียกโควต้า อันนี้ก็คือประชากร อันนี้ก็คือตัวอย่าง เอา เอา S สักสามสิบ M สักสิบห้า L สักห้าหรืออะไรก็แล้วแต่เรานะคะ ในการที่จะเลือก แต่อย่างต่ำก็ควรจะมีจำนวนที่มากเพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าผลลัพธ์ออกมานี้มันใช้การได้นะคะ อันนี้ก็คือเทคนิคในการเลือกตัวอย่างว่าเราจะถามใครเนี่ยจะเลือกตัวอย่างได้ไง เทคนิคนี้ว่า non prob นะคะ อีกอันเทคนิค prob probabilistic sampling อันแรกก็คือใช้ เอส อาร์ เอส เอส อาร์ เอส ก็คือ simple random sampling นะคะ ใช้ simple random sampling ก็คือเอา list รายชื่อผู้ประกอบการทำลูกบิดทั้งหมดมา และหยิบฉลากมาจำนวนหนึ่ง อันนี้ทุกคนมีโอกาสโดนเลือกเท่าๆกัน นะคะ อันนี้เราเรียกว่า เอส อาร์ เอส นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือประเภทที่เป็น stratify ก็แล้วกัน stratified random sampling นะคะ อันนี้ก็คือแบ่งเป็นชั้นภูมิ แล้วก็เลือกตัวอย่างในแต่ละชั้นภูมิ นะคะ ก็คืออย่างเช่นแบ่งเป็นชั้นภูมิ เอส เอ็ม แอล แล้วก็ใช้วิธีการที่จะเลือกตัวอย่างในแต่ละชั้นภูมิตามหลักการสถิติ นะคะ เอาเอาใจเอาเข้าๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็คือการเลือกตัวอย่างนะคะ จะใช้วิธีอะไรดี ถ้าเป็นออนไลน์นะคะ ในการทำ survey นี้ คนก็ตอบมาทั่วไปแล้วเราก็ดึงเฉพาะอันที่เป็น target customer ของเรามาประมวลก็ได้ แต่ถ้าไปที่เป็น face to face interview หรือว่าไปส่งเมลไปแบบนี้ เราสามารถเลือก target customer ในการตอบได้นะคะ อันนี้นี่ก็คือ แต่ถ้าคุณขาย ถ้าคุณขายประเภทเครื่องอันนี้ ขายครั้งเดียวแล้วก็ หมดเลยใช่ไหม ไม่มี repeat purchase ใช่ไหม เครื่องของคุณใช้ได้นานเท่าไหร่ ในการที่จะทดสอบลูกบิดนะคะ อาจารย์มองหน้าผิด ทดสอบลูกบิดเนี่ยเครื่องอย่างเช่นอาจารย์มีผลิตลูกบิดประมาณ แสนลูกบิดต่อต่อปีอะไรแบบนี้เครื่องของคุณเนี่ยมันมี
คือจริงๆมัน
duration การใช้งานเท่าไหร่
คือมันเหมือนเครื่องที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปเพียงแต่ว่ามันใช้ในระบบ คิว ซี เพราะฉะนั้น บริษัทเนี่ย เวลาต้องการจะผลิตอาจจะเป็นแสนๆลูกอะไรก็ตามแต่ว่าเขาจะต้อง sampling ในล็อตนั้นออกมา test เพื่อในตัวอย่างมา test ทดสอบแล้วก็เหมือนกับ เป็นการประกันว่าเครื่องลูกบิดของเขาเนี่ยที่ทดสอบเนี่ยล็อตเนี้ย ทนได้แสนครั้งแล้วก็อาจจะเขียนตอนขายว่าผลิตออกไปว่าลูกบิดของเขาเนี่ย
ไม่ใช่อาจารย์อาจารย์กำลังจะสอบถามว่าเขาซื้อเครื่องมือในการทดสอบของเราไปเนี่ยอายุการใช้งานเครื่องมือเราเนี่ยอายุใช้งานนานไหมเมื่อไหร่จะซื้อเครื่องใหม่ไปไปทดสอบ
โดยปกติ
<laughs> เพราะไม่ได้ขายครั้งเดียวแล้วเลิกขายกับลูกค้าคนนี้เมื่อไหร่เขาจะซื้ออีกหรือว่าโรงงานหนึ่งต้องมีกี่เครื่อง
มัน
จะรู้ปริมาณการขายได้
ปริมาณการขายคงไม่เยอะฮะ
โอเคเพราะนั้นก็คือขายต้องหา new product มีเพราะโรงงานต่างๆในเมืองไทยสมมติมีแค่ร้อยโรงซื้อหมดแล้วก็ไม่มีตลาดในไทยและต้องไปหาตลาดต่างประเทศ
ครับ ใช่มันไม่ใช่เป็นเหมือนคอน
นะคะ
sumer ที่ใช้ทั่วไป
ใช่ที่บริโภค
มันสำหรับ
ซื้อแล้วซื้ออีก
ครับ
อันนี้ก็คืออาจารย์ที่ถามว่าถ้า life cycle มัน สองปีต้องซื้อ replacement ใหม่เราก็จะได้ขายได้ล่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าแบบซื้อแล้วมันอายุใช้งานยี่สิบปีแบบนี้เราก็ขายทีเดียวเลิกกันเลย ไม่ต้องมาขายอีกเพราะฉะนั้นต้องดูว่าสินค้าเราเนี่ยจะขายได้อย่างยั่งยืนไหม life cycle มันยาวนานแค่ไหนที่จะต้องมีการ repeat purchase ซื้อใหม่ นะคะโอเคนี่ก็คือวิธีการเลือกตัวอย่างนะคะอ่า
ครับ
ตกลงแต่ละทีมก็นะคะมาถึงขั้นตอนนี้ว่าจะเลือกจำนวนเท่าไหร่ลองเข้าไปดูวิธีการคำนวณ sample size เลือกอย่างไรก็คือเลือกมาใช้ prop หรือว่า non prop ในการเลือกตัวอย่างมาที่จะไปสอบถามเขานะคะทีนี้ขั้นตอนถัดไปก็คือขั้นตอนการที่สี่ยากที่สุด สร้างเครื่องมือ ในการเก็บข้อมูล เราเรียก instrument design นะคะสร้างเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลว่าเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลของเราเนี้ยที่จะได้คำตอบมาเนี้ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะเอาตัวอย่าง questionnaire ให้ดู นะคะ ลูกศิษย์หลักสูตรทิพย์ของอาจารย์กำลังจะทำเรื่องเกี่ยวกับระบบแอปพลิเคชันด้านความบันเทิงนะคะบนสายการบินสำหรับกลุ่มผู้โดยสารสำหรับเด็กเนี้ยนะคะว่าเวลาเดินทางโดยสารไปแบบนี้สนใจที่จะมีแอปพลิเคชันที่เล่นระหว่างการเดินทางไหมนะคะเขาก็เลยดีไซน์ เครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้เราเรียกว่าแบบสอบถามนะคะเพราะฉะนั้นแบบสอบถามก็คือจะมีเด็กใช้แต่คนที่ตอบก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบว่าเป็นใครอะไรยังไงนะคะพออาชีพเสร็จแล้วนี่ข้อมูลพื้นฐานถัดไปก็คือวัตถุประสงค์ข้อที่สองของเราเลยศึกษาพฤติกรรมในการเดินทางนะคะเคยเดินทางสายการบินกับเด็กไหมเด็กเป็นใครอายุเท่าไหร่สายการบินอะไรนะคะแล้วก็ปัจจัยในการเลือกเดินทางสายการบินนั้นเนี้ย นะคะกำลังถามว่าถ้ามีแอปพลิเคชันของเราเนี้ยจะเป็นหนึ่งในปัจจัยในการเลือกสายการบินไหมนะคะเขาก็มีถามข้อนี้นะคะแล้วข้อส่วนที่สามก็คือความคิดเห็นเกี่ยวกับระบบแอปพลิเคชันของเราเลยว่าถ้ามีแอปพลิเคชัน บนสายการบินสร้างความบันเทิงมีบริการให้เลือกเล่นการ์ตูนเลือกนู่นเลือกนี่เนี้ยสนใจไม่สนใจ หากสนใจแล้วหน้าจอทำให้เนี่ยนะคะคำนึงถึงปัจจัยอะไรที่สุดในการใช้แอปพลิเคชันสีสันเนื้อหานะคะและเกมที่ต้องการให้มีในแอปพลิเคชันมีเกมอะไรบ้างนะคะอันนี้เป็นการถามเพื่อที่จะมาออก Product Design ในการทำแอปให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้นะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างของแบบสอบถามนะคะที่จะใช้ถามเพื่อที่จะมาประมาณการว่าเพราะฉะนั้นจากคำถามว่าสนใจไม่สนใจแบบนี้ ก็จะทำให้ อะไรคะถามร้อยคนมีคนสนใจสิบคน เราจะได้รู้ว่าเราจะขายได้ไม่ได้นะคะมีคนสนใจเล่นไหมถ้าคนสนใจสิบคนแบบนี้เวลาไป offer ให้กับสายการบินจะซื้อแอปของเราไหมสายการบินบอกว่าโอเค แค่สิบคนเองไม่คุ้มกันกับเงินลงทุนเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ซื้อเราก็ได้เพราะฉะนั้นการทำ survey เพื่อไปยืนยันว่า Product ของเราเนี่ยออกแบบดีไซน์อย่างไรและทำแล้วจะขายได้หรือเปล่านะคะอันนี้ก็คือขั้นตอนการสร้างเครื่องไม้เครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ทำไม่เป็นไม่ต้องไม่ต้องไปกังวล นะคะเพราะฉะนั้นก็คือมีผู้ที่รับทำวิจัยให้เยอะแยะแต่ถ้าทำเองมันก็ได้ insider นะคะเราก็รู้ด้วยตัวเองอ่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนที่สี่ก็คือการสร้างเครื่องมือขั้นตอนที่ห้าก็คือขั้นตอนการเก็บรวบรวม นะคะ Data Collection นะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูลมีสองเกณฑ์ใหญ่ๆ ก็คือเป็นประเภทที่เป็น Interactive กับ Non-Interactive นะคะ แบบมีปฏิสัมพันธ์กัน กับไม่มีปฏิสัมพันธ์ คำว่าแบบมีปฏิสัมพันธ์ก็คือใช้อะไรคะ ไปสัมภาษณ์ด้วยตนเอง เรียกว่า face to face interview นะคะ แบบมีปฏิสัมพันธ์ก็คือส่ง questionnaire อ่าน questionnaire เขาแล้วเขาก็ตอบติ๊กติ๊กติ๊กไป แบบนี้เรียกว่า interactive เป็น face to face interview แต่ถ้าไม่ face to face interview เราก็สามารถใช้ phone interview ก็ได้ ถ้าคำถามเราไม่ยาวก็ใช้ phone interview เราเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้ถามกับผู้ตอบ ไม่เข้าใจอะไรเขาก็ถามซ้ำเราได้นะคะ อันนี้เรา interactive non interactive ก็คือ online survey mail survey นะคะ ประเภทนี้ก็คือเป็นเขาเรียกเป็น self admin ทำด้วยตนเองนะคะ self admin ก็คือคนตอบเป็นผู้ที่จัดการในการตอบเอง แต่ถ้าข้างบนแล้วนักวิจัยเป็นผู้จัดการ ถามเขาและให้เขาตอบนะคะ เพราะฉะนั้นมีทั้งที่เป็น online survey mail ไปนะคะ หรือว่าทางด้านแจกไปตามกระทรวงหน่วยงานต่างๆ และให้เขาช่วยตอบให้ แจกจ่ายเพื่อนฝูงไป อันนี้เราเรียกว่าขั้นตอน Data Collection ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ อันนี้ก็คือ แล้วพอเก็บรวบรวมข้อมูลเสร็จก็คือประมวลผลนะคะ ประมวลผลและ เพราะฉะนั้นประมวลผลแล้วก็คือต้องตอบให้ได้ว่าตกลงแล้วนะคะ พฤติกรรมเขาเป็นยังไง ปัจจัยอะไรที่สำคัญที่สุด ความสนใจเป็นยังไง ก็คือประมวลผลเสร็จแล้วต้องไปตอบอะไรคะ ข้อที่หนึ่งได้เนี่ย ประมวลผลเสร็จปุ๊บ ต้องตอบให้ได้สามข้อที่ถาม ถามอะไรต้องได้คำตอบตามที่ถาม มันถึงจะเรียกว่าเป็นการ valid ถามอย่างคำตอบอย่างไม่ได้ ถามอะไรต้องได้คำตอบและ ข้อที่หนึ่งความต้องการตกลงแล้วสรุปความต้องการเป็นยังไง ข้อที่สองพฤติกรรมของเขาเป็นยังไงบ้าง ข้อที่สามปัจจัยอะไรที่มีอิทธิพล ต้องได้สามคำตอบเนี้ยเพื่อใช้ในการวาง marketing strategy ต่อไปนะคะ อันนี้เรียกว่าขั้นตอนการประมวลผล แล้วก็ทำรายงานเพื่อไปเขียนแผนต่อไปนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเรียนรู้วิจัยภายใน สิบห้า นาที พอทำได้อย่าง <laughs> นะคะอ่ะทีนี้มาดูต่อไปนะคะว่าวิจัย เพราะฉะนั้นการที่จะศึกษาลูกค้าอ่าอาจารย์ก็เลยนะคะที่พูดพูดไปตอนแรกนี้ต้องรู้จัก type of market นะคะเพราะฉะนั้นก็คือศัพท์สำนวนทางการตลาดนี่มีเยอะแยะเลย potential market ก็คือตลาดที่มีศักยภาพนะคะก็คือคนที่คิดว่ามีความสนใจ เราเรียกว่า potential market นะคะก็คือความสนใจแต่เขาอาจจะไม่มีเงินซื้อก็ได้ เพราะนั้นก็คือ potential อันที่สอง available market นะคะต้องมีทั้งความสนใจ และต้องมีรายได้ที่จะสามารถมี purchasing power ที่จะซื้อสินค้าและบริการของเราได้ เราเรียกว่า available market นะคะกลุ่มเป้าหมายของเรานี้โอเค แต่เขาไม่มี power ไม่มี purchasing power ก็ไม่ใช่เป็น available market นะคะถัดไป qualify available market นะคะต้องมีคุณสมบัติทั้งที่มีความสนใจมีรายได้นะคะแล้วก็เหมาะสมกับสินค้าและบริการของเราด้วย บางทีแบบนี้อาจารย์มีเงิน แต่อาจารย์เสื้อแบบนี้สายเดี่ยวอาจารย์ก็ไม่สนใจ ก็ไม่ได้เป็น qualify ที่อาจารย์จะนะคะที่จะซื้อสินค้าประเภทนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่าเขา qualify ต่อ product and service ตัวนั้นหรือเปล่า เราเรียกว่า qualify available market นะคะและถัดไปก็คือ target market ก็คือตลาดเป้าหมายที่เราต้องการเซิร์ฟนะคะเราอาจจะไม่ได้เซิร์ฟทั้งหมดทั้งหมดที่เขาสนใจเรา แต่เราอาจจะเลือกที่ตลาดเฉพาะเจาะจงของเรานะคะเพราะฉะนั้น penetrate market ก็คือคนที่ได้ซื้อสินค้าเราแล้วเรา penetrate เข้าไปได้แล้วนะคะอันนี้เรียกว่าประเภทของ market เพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ได้จะไปถึงตัว เอส ที พี ก็คือ target market ให้ได้นะคะอ่ะทีนี้มันมีวิธีการ forecast อยู่หลาย forecast ตะกี้ forecast ความต้องการโดยใช้ market research นะคะทีนี้เรา forecast ความต้องการโดยใช้หลักการอื่นๆเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูหลักการนี้เลยนะคะอาจารย์กำลังจะขายเอาดูตัวอย่างเลย อาจารย์กำลังจะขายอาหารสุนัข อาจารย์จะขายอาหารสุนัขแบบนี้อาจารย์จะรู้ได้ไงว่า market size มันใหญ่ไหมนะคะจะรู้ได้ไงว่า market size ใหญ่ไหมอันที่หนึ่งอาจารย์ต้องรู้ก่อนว่าเอ๊ะมีข้อมูลวิจัยทุติยภูมิไหมว่าบ้านเรือนครัวเรือนในเมืองไทยเนี้ยมีกี่บ้านเรือนที่เลี้ยงสุนัขนะคะมีกี่บ้านเรือนมีกี่ครัวเรือนที่เลี้ยงสุนัขนะคะเพราะฉะนั้นก็คือจากจำนวนครัวเรือนเนี้ยเราก็ต้องหาจำนวนครัวเรือนที่มีสุนัขนะคะพอหาสุนัขแล้วบ้านหนึ่งเลี้ยงสุนัขกี่ตัวต้องหาได้ด้วยว่าบ้านหนึ่งเฉลี่ยแล้วเลี้ยงสุนัขกี่ตัวนะคะแล้วก็หมาใหญ่หมาเล็ก เพราะว่าหมาใหญ่หมาเล็ก consumption การกินอาหารสุนัขนี่แตกต่างกันนะคะ ต้องหาค่าเฉลี่ยมาแล้วว่าสมมุติว่าในทั้งหมดร้อยครัวเรือน มีคนที่มีหมาประมาณ สามสิบ ครัวเรือน สามสิบ ครัวเรือนนี้เลี้ยงหมาเฉลี่ย สอง ตัว หมาใหญ่ หนึ่ง ตัว หมาเล็ก หนึ่ง ตัว เพราะฉะนั้นก็คือต้องสามารถเอาได้เลยว่าตกลงแล้ว แต่ละวันนี้กินไปกี่ออนซ์นะคะ แล้วก็ของเรานี้กี่ออนซ์ต่อต่อกระป๋อง เพราะฉะนั้นก็คือราคาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราที่ได้มาตอนสุดท้ายก็คือหาตัว P คูณกับ Q P คูณกับ Q ให้ได้ price คูณกับ quantity ที่เราขาย เพื่อดูรายได้ของเราทั้งหมดนะคะ การทำแบบนี้เพื่อหา P คูณ Q เพื่อไปประมาณการรายได้จากการขายสินค้าเรา price ที่เราขายกับปริมาณที่เราขายได้ต่อเดือน ถ้าต่อเดือนเราขายได้สองกระป๋อง เราตั้งราคากระป๋องละหนึ่งร้อยบาท เราก็ได้เดือนละเท่าไหร่ล่ะนะคะ แล้วก็ปีหนึ่งได้เท่าไหร่ อันนี้ก็คือวิธีการคำนวณรายได้ของสินค้านะคะคำนวณรายได้ของสินค้า อย่างแปรงสีฟันแบบนี้ อาจารย์ถามว่าแปรงสีฟันมี market size เท่าไหร่ อาจารย์ก็ถามพวกเราเลยว่า ปีหนึ่งเปลี่ยนแปลงกี่กี่ด้าม <laughs> มีใครไม่เปลี่ยนแปลงเลยบ้าง ปีละด้ามหนึ่ง <laughs> เพราะนี้ก็คือต้องหาค่าเฉลี่ยของคนทั่วๆไปว่าเปลี่ยนแปลงปีละกี่ด้าม ใครทุกเดือนเปลี่ยนแปลงสีฟันบ้าง <laughs> สองเดือนเปลี่ยน มีสองเดือน สามเดือน โดยว่าสี่เดือน บริษัทแปรงขายไม่ค่อยได้เลยสี่เดือน <laughs> เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยสมมติสามเดือนเปลี่ยนนะคะสามเดือนเปลี่ยนแสดงว่าปีหนึ่งคนใช้แปรงประมาณสี่นะคะ เป็นว่าคนประเทศไทยมี หกสิบห้า ล้านคน มีคนวัยผู้ใหญ่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็คือคูณไปก็คือไซส์ของตลาดของแปรงสีฟันนะคะ แล้วมันมีทั้ง pricing ที่เป็น high high end medium end low end เพื่อจะดูปริมาณทั้งหมดต่อปีนะคะว่าเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็คือวิธีการหา อย่างเช่นที่ทำสินค้าขายมหาวิทยาลัย อาจารย์ก็ถามมีมหาวิทยาลัยกี่แห่งนะคะ แบบนี้เป็นต้น และมหาวิทยาลัยที่มีเปิดสอนทางเคมีกี่แห่ง สิบแปด แห่ง แห่งหนึ่งต้องใช้จ่ายเท่าไหร่ ก็ประมาณการรายได้ทางด้าน sector ทางด้านอุตสาหกรรมทางด้านมหาวิทยาลัยได้นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการคำนวณ พอได้ยัง ใครสงสัยบ้างนะตอนนี้ การคำนวณ Market Demand นะคะ ที่คณะวิศวะทำเรื่อง Cross View อาจารย์ก็ให้เด็ก เอ็ม บี เอ จุฬาเนี้ยไปช่วยทำประมาณการยอดขายพวกเรารู้จัก Cross View ของคณะวิศวะไหมคะ ระบบการเรียนการสอนแบบ Blackboard น่ะนะคะ อาจารย์ก็ให้เด็กไปทำ survey ว่ามหาวิทยาลัยต่างๆนี้ มหาวิทยาลัยไหนสนใจที่จะใช้ Cross View บ้าง เพื่อประมาณการ demand ความต้องการของอะไรคะ ประมาณการยอดขายของสินค้าตัวเนี้ยว่าเท่าไหร่นะคะ อันนี้เนี่ยคือทางด้านการหา เพราะฉะนั้นก็คือโอเคอะรูปนี้บอกว่า ตลาด potential ทั้งหมด ตลาดที่เราเจาะไปแล้ว penetrate ก็คือ market size และเราก็ดูว่าเราได้ market share เท่าไหร่ เราก็สามารถประมาณการยอดขายตัวนี้ได้ ว่ายอดขายของเราจะเป็นเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือการวิเคราะห์ลูกค้าตะกี้วิเคราะห์ลูกค้าเสร็จแล้ว ตกลงเราได้ข้อมูลลูกค้าคืออะไร เรารู้ว่าใครเป็น target customer ของเรา รู้ว่า demand เท่าไหร่ อะไรเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลนะคะ ถ้าสามารถไม่มีงบประมาณพอก็ใช้วิธีไปสัมภาษณ์ไปสำรวจ ลูกศิษย์อาจารย์นะกำลังจะทำร้านกาแฟที่สยามสแควร์แบบเนี้ยเขาต้องไปศึกษาข้อมูลนะคะว่าปริมาณลูกค้าเยอะไหมวิธีการศึกษาข้อมูลก็ทำไงทราบไหมคะเขาก็ไปสำรวจร้านกาแฟที่สยามสแควร์ว่ามีกี่ร้านนะคะพอรู้ว่ามีกี่ร้านแล้วเขาก็ไปดูสำรวจอีกว่าแต่ละร้านนี่ขายได้เท่าไหร่ รู้ได้ไหมว่าร้านกาแฟในสยามสแควร์ทั้งหมดเนี่ยมีเท่านี้ร้านได้แต่ละร้านขายได้เท่าไหร่เนี่ยหาได้ไหมเพื่อดูคู่แข่งคู่แข่งในปัจจุบันเนี่ยว่าแต่ละร้านเนี่ยยอดขายต่อวันเนี่ยประมาณกี่หมื่นบาทต่อวัน วิธีการไปสืบข้อมูล intelligence ทำไง ที่จะได้ข้อมูลคู่แข่งมาว่ายอดขายต่อวันก็ขายได้ประมาณเท่าไหร่ ไม่มีใครเป็นนักสืบเลยเหรอคะที่จะไปสืบว่าร้านเนี้ยเขาขายดีไหมขายได้วันละเท่าไหร่วันละกี่แก้วนะรายได้ประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยใครบอกจะได้มาวิธี intelligence เราในอนาคตนะน่าจะทำแอปพลิเคชันในการหาข้อมูล ลูกค้าให้ได้ ว่าร้านนี้ขายดีไหมไปติดอะไรระบบอะไรที่สามารถ detect ได้มีคนเดินเข้าร้านกี่วันนี้ทำได้ไหมพวกพัฒนาแอปทั้งหลาย <laughs> เพราะว่าการทำ Market Research เม็ดเงินเยอะมากๆนะคะ ถ้าเราพวกเราเนี้ยสามารถสร้างแอปในการทำ Market Research ได้นี่จะสบายมากเลยนะคะ ที่จะเป็นรายได้ในอนาคต เพราะว่าลูกค้าที่ใช้เนี่ยทุกบริษัทต้องใช้การทำ Market Research เพราะฉะนั้นวิธีการของเขาก็คือเขาก็ไปดูที่ว่าพอมีร้านกี่ร้านแล้ว ร้านไหนขายได้เท่าไหร่ วิธีการก็คือไปนั่งที่ร้านกาแฟ และกินกาแฟถ้วยแรกนะคะ ได้สลิปมา แล้วก็กินกาแฟถ้วยสุดท้ายได้สลิปมา ดูสลิปห่างกันเท่าไหร่ เป็นการดูปริมาณการขายต่อวัน แล้วก็ดูซิว่าค่าเฉลี่ยต่อวันนี้คนไปเนี้ย spending per head ประมาณเท่าไหร่ ยอดบริโภคกาแฟหนึ่งแก้ว หกสิบห้า บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ขนมเค้กหนึ่งชิ้น เจ็ดสิบแปดสิบ บาท spending per head สองร้อย เพราะฉะนั้นคูณด้วยจำนวนคนก็หาได้เลยว่าวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่ วัน weekend weekday ต้องไปเก็บที่แตกต่างกันด้วย weekend จะมีพ่อแม่ผู้ปกครองมานั่งรอลูกกวดวิชา weekday เป็นใคร ได้ขาย weekend weekday ต่างกันไหม อันนี้ก็คือเป็นการหา intelligence หาข้อมูลลูกค้าให้ได้ ถ้าเป็นโรงงานก็ต้องไปดูเลยว่าปริมาณ ที่ลูกบิดเขาขายได้เท่าไหร่ไปนั่งนับรถที่ขนออกไปโลจิสติกออกไป ถ้ารถคันหนึ่งเนี่ยมันมีปริมาณสินค้าได้ประมาณเท่าไหร่ ประมาณการแบบนี้ก็สามารถที่พอได้ ไม่งั้นต้องไปบาปดูตัวเลขของโรงงานอุตสาหกรรมเขาจะมีตัวเลขอัตรา utilization จำนวน capacity ของโรงงาน อัตราการใช้งาน เราก็สามารถตัวนี้มาเป็นตัวที่ input ในการวิเคราะห์ได้ ว่าลูกค้าของเรานี้มีปริมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คืออ่ะทีนี้นะคะเรามาดูซิว่าธุรกิจที่เรากำลังจะทำเนี้ยการแข่งขันสูงหรือต่ำเนี้ยทฤษฎีนี้เราเรียก Five Force Model นะคะ Five Force Model เราจะเป็นคู่แข่งรายใหม่ อย่างเช่น Smart Vending Machine Project อยู่ตรงไหนเอ่ย โอเคนะคะ ขอโทษ อ่าอาจารย์กำลังอธิบายรูปนี้ตะกี้เนี่ยนะคะว่าอาจารย์ถามว่ามีคู่แข่งหลักขายกาแฟเท่าไหร่อาจารย์ก็อันเนี้ยนะคะ ทีนี้อาจารย์ก็มา Smart Vending Machine Project ใครนะคะ ไม่ได้มาอ่าเขาบอกว่ากลุ่ม Target Customer ผู้บริโภคสินค้าอุปโภคบริโภค ใช่ไหม คุณขาย vending machine กับใคร <laughs> ไม่ได้ขายให้กับอาจารย์ที่ไปกด vending แต่ขายให้กับผู้ประกอบการที่ขายสินค้า ถ้าอาจารย์ขายขนมก๊อบแก๊บโกแก่ อาจารย์ก็ไปขายกับโกแก่ว่าจะมี vending machine ของโกแก่ไหม หรือว่าอาจารย์จะเป็น combination ใน vending machine มีสินค้าหลายๆ อาจารย์ก็จะเป็น channel หนึ่งแทนที่จะเปิดร้าน kiosk อาจารย์ก็เป็น vending ให้เขากดได้ ตอนนี้มีกดสลงสลัดมีเยอะแยะเลยที่เป็น vending machine แบบญี่ปุ่นเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราสมมติเรากำลังทำ vending machine แบบนี้นะคะเอา vending ไม่อยู่อาจารย์ทำอย่างอื่น มีอันหนึ่งบรรจุภัณฑ์บรรจุพัฒนาบรรจุภัณฑ์สำเร็จรูปเพื่อส่งเสริมสุขภาพ ผู้บกพร่องทางสายตาและระบบการพิมพ์สกรีนใครคะ เจ้าของโปรเจกต์โอเค เอาอันนี้ดีกว่า อ่า track อะไรเนี่ย เครื่องสติกเกอร์ป้องกันของสูญหายเนี่ยค่ะ เครื่องป้องกันของสูญหายติดสติกเกอร์ไป แทร็กกี้สติกเกอร์ ใครเป็นเจ้าของ <laughs> มันเป็นทำมาแล้วยังคะ ทำ prototype ออกมายัง ยังเลย และไอเดียเป็นยังไงอะ project idea เป็นยังไงอะ
ไอเดียก็คือตอนนี้เราก็มีไฟล์ My iPhone อยู่ใช่ไหมคะซึ่งเราสามารถหามือถือได้จากอินเทอร์เน็ตก็คือสมมุติว่ามือถือหายไปตรงไหนเราก็สามารถหาได้แต่ว่าทีนี้เราไม่ได้มีของหายแค่อย่างเดียวคือมือถือเรายังมีกระเป๋ามีกระเป๋าเงินแล้วก็มีทรัพย์สินส่วนตัวอื่นๆอย่างเช่นรถหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์อะค่ะที่มันสามารถหายได้เหมือนกัน
อืม
ทีนี้หนูก็เลยคิดว่าถ้าเรามีชิปตัวหนึ่งที่เราสามารถติดเอาไว้ที่ของอย่างอื่นที่เราต้องการหาเหมือนกันแล้วก็เราสามารถค้นหามันได้จากอินเทอร์เน็ตหรือว่าแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของหายแล้วก็การโจรกรรมอะไรอย่างนี้ได้พอสมควรเลยค่ะ
แล้วมันสามารถตามไปได้เลยเหรอคะว่าคนนี้ขโมยไป มันสามารถที่จะ
ก็ทราบอ่า
track อ่า tracking ได้เลย
ก็ทราบตำแหน่งอะค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คืออาจารย์เห็นพวกทางด้านโลจิสติกเขาก็ใช้ลักษณะที่ tracking อันนี้ได้ ได้ใช่ไหม อาจารย์เคยเจอผู้ประกอบการเขาบอกเขาติดระบบนี้ทำให้เขาประหยัดประหยัดค่าแก๊สไปตั้งเยอะ เพราะทำให้คนขับนี่ต้องไปตามเส้นทางไม่ไปไหน เพราะมันสามารถที่จะติดตามได้ แต่คุณกำลังจะเป็นธุรกิจ บี ทู ซี ขายกับ ผู้บุคคลทั่วไปในการที่ต้องการที่จะติดไว้เพื่อป้องกันของหาย ใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้ก็จะเน้นเป็นแบบ customer มากกว่าค่ะที่ต้องการแบบ อ่าแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันเลยทีนี้แล้ว market size ก็จะใหญ่ค่ะ
โอเคอ่ะอาจารย์ยกเคสของคนนี้นะคะ เราเข้าไปในทำธุรกิจนี้นะคะ เราเป็นคู่แข่งเข้าไปในทำธุรกิจนี้มาอยู่ box ตรงกลางสีเหลืองแบบเนี้ย ตอนนี้มีคนทำ สินค้าคล้ายๆกับเราบ้างอย่าง อยู่ตรงกลางนี้มีคู่แข่งไหม เราเป็น first mover ในตลาดเมืองไทยหรือว่ามีคนที่ทำการป้องกันของหายอะไรบ้างหรือยัง ตรงกลางตรงนี้ตรงตรงกลางเนี้ย มีคู่แข่งทำธุรกิจนี้หรือยัง
ค่ะก็คือ ในต่างประเทศก็มีแล้วแต่ว่ายังไม่เป็นที่นิยมนะคะแล้วก็ในประเทศไทยก็ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มี นอกจากไปฝากเซฟกับแบงค์
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ โอเคอ่ะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราขายไปเราเป็น first mover เข้ามาอยู่ตรงเนี้ย เราทำธุรกิจแบบนี้การแข่งขันสูงไหมขึ้นอยู่กับอีกอันหนึ่งก็คือ bargaining power กับ buyer เราลูกค้ามีอำนาจต่อรองเหนือเราเรื่อเรามีอำนาจต่อรองเหนือลูกค้า สินค้าเราเป็นที่ต้องการของลูกค้าไหม
ก็จากการที่ลองสอบถามคนรู้จักคนทั่วไปเวลาเราพูดเสนอขึ้นมาก็จะมีคนอยากได้ว่าเอออยากได้ไปติดกระเป๋าตังค์จ้างวันก่อนเพิ่งทำของอันนี้หายอันนั้นหายก็คือสามารถพบได้ทั่วไปมากๆเลยค่ะ
ถ้าคนที่มีสมบัติเป็นร้อยๆอย่างก็ต้องซื้อสติกเกอร์หนูเป็นร้อยๆอัน หนูขายราคาตามสติกเกอร์ใช่ไหม
ก็ราคาก็ไม่ได้ต่ำมากขนาดที่ว่าติดได้ทุกอย่างอะค่ะแต่ว่าก็มีบางอย่างที่ราคามันคุ้มค่ากับการติด
เออ
อย่างเช่น เอ่อรถยนต์อาจจะติดเอาไว้ตรงข้างใต้พวงมาลัยหรือว่าอาจจะติดไว้ตรงแฟริ่งของมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อืมอืมเพราะนั่นก็คือของหายที่เป็นทางด้านที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ หรืออสังหาริมทรัพย์
อ่าแล้วก็พวกกระเป๋าเงินก็คุ้มค่าที่จะติดเหมือนกันค่ะ
<laughs> คุ้มค่าที่จะติดผู้หญิงมีกระเป๋าเงินประมาณเปลี่ยนทุกวันทุกเดือนเดือนมีมากกว่า
<laughs>
สามสิบ ใบแบบนี้อาจารย์สามารถย้ายสติกเกอร์จากใบหนึ่งไปอีกใบหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เพราะนั้นก็คือสามารถย้ายได้ เพราะฉะนั้นก็คือโอเคถ้าเป็นแบบนี้แล้วนะคะหนูเป็นผู้ first mover อยู่ตรงนี้ ลูกค้ามีอำนาจต่อรองไหมลูกค้าสนใจไหมนะคะถ้าลูกค้าแบบร้อยคนไม่เห็นสนใจอะไรเท่าไหร่เลยเพราะว่ากลุ่มที่จะสนใจก็คือกลุ่มคนที่มีฐานะดีหน่อยที่มีทรัพย์สินเงินทองที่ต้องอยากจะรู้ของหายไปอยู่ที่ไหนถูกไหมคะเพราะฉะนั้น target customer ของหนูก็คือพวกที่มีเศรษฐานะที่ดีรายได้เกินกว่าเท่านี้เท่านี้อัพ มีทรัพย์สินมีสมบัติเยอะก็คือกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่สนใจซื้อสินค้าเราไม่ได้คนทั่วไปนิสิตนักศึกษาจะไม่ได้สนใจเท่าไหร่ในการที่จะต้องซื้อติดนะคะไม่คุ้มกับเงินที่จ่ายไปนะคะเพราะฉะนั้นหนูต้องควานหาตัวนี้ให้ได้เลยถ้าหนูขายประเภทที่คนที่จะมีฐานะที่ต้องการป้องกันของหายหน่อยก็คือ สี่สิบ ปี up up ขึ้นไปแบบนี้หนูจะเข้าถึงกลุ่มนั้นได้ยังไงหนูก็ต้องศึกษาวิธีการที่จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มพวกนั้นนะคะที่จะติดตามของหายต่างๆแบบนี้ทีนี้เราอยู่ตรงนี้ถ้าเรามีอำนาจเหนือลูกค้าก็ดีลูกค้าสินค้าของเราเป็นที่สนใจแบบ iPhone แบบนี้นะคะหรือว่าลูกค้ามีอำนาจเหนือเราไม่สนใจที่จะซื้อเรา นะคะถัดไปเราอยู่ตรงนี้เรามี bargaining power เหนือ supplier ไหม supplier ของการทำแอปนี้คืออะไรบ้าง
ก็ของแอปพลิเคชันก็สามารถทำแบบเป็น developer เองได้ค่ะแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องชิปคือเราต้องไป
โอเค
คือหนูหาซัพพลายเออร์ของชิปมาได้อะค่ะแต่ว่าคือก็หาได้แค่ซับเดียวก็อาจจะมีปัญหาตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคเพราะนั้นก็คือ ในมาจากจีนหรือว่าในไทยคะ
เพราะว่าไม่ ออนในไทยค่ะ
ในไทยเป็นผลิตในเมืองไทยชิป
ใช่ค่ะเขาก็จะผลิต
และหนูเข้าไปอืม
สำหรับโปรเจกต์อะไรเงี้ยค่ะเอาไว้พัฒนาต่ออะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าอ่า อ่า หนูเข้าไปใน alibaba dot com เพื่อไปดูทางด้าน source of supplier บ้างไหมที่จะดูที่ว่าชิปต่างๆทั่วโลกเขามีที่ไหนผลิตบ้างราคาเท่าไหร่หนูลองเข้าไปดูทางด้านนี้
อ๋อ ค่ะ
นะคะเพื่อจะดูที่ว่าแหล่งที่เราจะสามารถซื้อวัตถุดิบพวกนี้ชิปมาได้เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วแสดงว่าหนูขาด bargaining power กับ supplier นะเมื่อเราขาด bargaining power กับ supplier สภาวะการแข่งขันจะสูงความหมายของการแข่งขันสูงก็คือ supplier ก็คือ สามารถขึ้นราคาต้องซื้อเป็น big lot เราต้องมาแบก inventory เองสต็อกเองแบบนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือประเด็นของหนูคือต้องบริหารจัดการ
ค่ะ
supplier ให้ดีนะคะถัดไปอ่ะดูถัดไปเมื่อเราทำตรงนี้แล้วจะมีในอนาคตมีคู่แข่งรายใหม่เข้ามาทำเหมือนเราได้ง่ายไหม
ก็ น่าจะง่ายค่ะ
ง่ายในอนาคตอาจารย์ก็พยากรณ์ว่าการแข่งขันจะสูงเพราะจะมี คู่แข่งเข้ามาอยู่ตรงนี้เพิ่มขึ้นเราหนึ่งรายต่อไปก็มีสอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ